สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูบูม นางสาวพิลวรรณเอี่ยมเมือง ในรายวิชา ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่1วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาฝึกท่อง ฝึกอ่าน บทอาขยาน ตั้งไข่ล้ม ต้มไข่กินกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ตามคุณครูมาเลยค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้มีอยู่ 3 ข้อค่ะ ข้อ 1 อ่านออกเสียงคำได้ถูกต้อง ข้อ 2 บอกข้อคิดที่ได้จากการอ่านบทอาขยาน และข้อ 3 ท่องจำบทอาขยานตั้งไข่ล้ม ต้มไข่กินได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปท่องบทอาขยาน เรามาฝึกอ่านออกเสียงแบบร้อยแก้ว ตามคุณครูกันก่อนนะคะ ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใยไข่กลมก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อดหมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัดเพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ ร่ำไรเอ่ย ต่อมาเด็กๆ มาฟังคุณครูอ่านแบบร้อยกรองกันค่ะ ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใยไข่กลม ก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อด หมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียน เรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัดเพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ ร่ำไรเอ่ย เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ฟังคุณครูท่องให้ฟังไปเมื่อสักครู่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูอยากให้เด็กๆ หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อน จากนั้นเด็กๆ ไปฝึกอ่านออกเสียง ฝึกท่องบทอาขยานให้จำขึ้นใจ แล้วมาทำแบบฝึกหัดเรื่อง ตั้งไข่ล้ม ต้มไข่กิน ที่คุณครูเตรียมมาไว้ให้นะคะ แบบฝึกหัดไม่ยากเลยค่ะ ให้เด็กๆ เติมคำลงไปในช่องว่าง ที่คุณครูเว้นไว้ให้ให้สมบูรณ์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว หยุดคลิปนี้ ไปฝึกท่อง ฝึกอ่านบทอาขยาน แล้วมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ และนี่คือ เฉลยแบบฝึกหัดตั้งไข่ล้มต้มไข่กินค่ะ เด็กๆตอบถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆค่ะ วันนี้คุณครูจะขอลาเด็กๆไปก่อน แต่ก่อนที่ครูจะลาไป ครูก็ขอฝากให้เด็กๆ ไปฝึกท่องกันบ่อยๆนะคะ จะได้ไม่ลืม และจะได้เป็นคนที่ท่องบทอาขยานเก่งๆนั่นเองค่ะ วันนี้ครูขอลาไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ